บ่ายเบี่ยง โกง และโทษคนอื่น ไม่ใช่สูตรแห่งความสำเร็จ นอกจากความล้มเหลว จะทำให้คนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวรู้สึกช้ำใจแล้ว กรอบคิดแบบนี้ยังไม่มีสูตรดีๆที่จะช่วยให้คุณเอาชนะความล้มเหลวด้วย ถ้าความล้มเหลวหมายถึงการไร้ฝีมือหรือไร้ศักยภาพ ยิ่งหมายความว่าคุณคือคนล้มเหลว แล้วคุณจะทำอย่างไรต่อไป ในงานวิจัยครั้งหนึ่ง ฉันถามนักเรียนเกรดเจ็ดว่า พวกเขารับมืออย่างไรเวลาสอบได้คะแนนไม่ดี ไม่แปลกใจเลย ที่นักเรียนที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้บอกว่า พวกเขาจะอ่านหนังสือให้มากขึ้น สำหรับการสอบครั้งหน้า แต่นักเรียนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว กลับบอกว่าจะอ่านหนังสือให้น้อยลง พวกเขาบอกว่าจะเสียเวลาไปทำไม ในเมื่อตัวเองไร้ความสามารถ ทั้งยังบอกอย่างจริงจังด้วยว่า จะลองคิดเรื่องโกงข้อสอบ เพราะถ้าไร้ความสามารถก็ต้องเสาะหาหนทางอื่น ยิ่งไปกว่านั้น แทนที่จะพยายามเรียนรู้จากความล้มเหลว และแก้ไขมัน นักเรียนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว อาจพยายามเพิ่มความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง เช่นมองหาคนที่ทำคะแนนได้น้อยกว่า ในงานวิจัยครั้งหนึ่ง ฉันเปิดโอกาสให้นักศึกษามหาวิทยาลัยที่ทำคะแนนสอบได้ไม่ดี ดูข้อสอบของนักศึกษาคนอื่นๆ คนที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ จะขอดูของคนที่ได้คะแนนมากกว่า และสิ่งที่เกิดขึ้นก็เหมือนเดิมคือ พวกเขาอยากแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเอง แต่คนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว จะขอดูข้อสอบของคนที่ได้คะแนนน้อยกว่าตัวเองมาก นั่นคือวิธีที่พวกเขาใช้เพื่อให้รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น จิม คอลลินส์ เล่าเรื่องทำนองเดียวกัน แต่เกิดขึ้นกับโลกธุรกิจในหนังสือเรื่อง Good to Great เมื่อ Procter and Gamble กระโจนเข้าสู่ธุรกิจกระดาษ สกอตเปเปอร์ซึ่งเป็นผู้นำตลาดในขณะนั้น กลับไม่คิดว่าจะทำอะไร แทนที่จะเตรียมพร้อมลุกขึ้นสู้ พวกเขากลับบอกว่า อย่างน้อยก็ยังมีบริษัทอื่นที่ทำได้แย่กว่าเรา อีกวิธีที่คนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวใช้ เพื่อพยายามเพิ่มความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง หลังพบกับความล้มเหลวก็คือ การแก้ตัวหรือโทษคนอื่น เราย้อนกลับไปที่เรื่องราวของจอห์นแม็กแอนโรกันดีกว่าค่ะ เขาไม่เคยคิดว่าความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของเขา เขาแพ้เพราะเป็นไข้ หรือไม่ก็ปวดหลัง ครั้งหนึ่งเขาแพ้เพราะรู้สึกว่าได้รับความกดดันจากความคาดหวัง อีกครั้งก็แพ้ เพราะตกเป็นข่าวซุบซิบ เขาเคยแพ้ให้เพื่อนเพราะเพื่อนกำลังมีความรัก แต่เขาไม่มี เขายังเคยแพ้เพราะกินมากเกินไปก่อนแข่ง ต่อมาก็แพ้เพราะมีรูปร่างล่ำเกินไป จากนั้นก็แพ้ เพราะผอมไป หนาวไป ร้อนไป ฝึกน้อยไป หรือฝึกมากไป ความพ่ายแพ้ที่ทำให้แม็กแอนโรเจ็บปวดมากที่สุด จนถึงขั้นนอนไม่หลับไปหลายคืนก็คือ ตอนที่เขาแพ้ในการแข่งขันเทนนิสเฟรนช์โอเพ่นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เมื่อถูกถามว่าทำไมถึงแพ้ หลังจากขึ้นนำอีวานเลนเดลก่อนถึงสองเซต แม็กแอนโดรก็ตอบว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขา แต่เป็นเพราะช่างภาพของสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ซี ถอดหูฟังออก เสียงต่างๆจึงดังเล็ดลอดจากหูฟังออกมา และมันก็รบกวนสมาธิเขา มันไม่ใช่ความผิดของเขา แม็กแอนโดรจึงไม่คิดที่จะพัฒนาตัวเองให้มีสมาธิกับเกม หรือควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีกว่านี้ จอห์น วูเดน โค้ชบาสเกตบอลในตำนานบอกว่า คุณไม่ใช่คนล้มเหลว จนกระทั่งคุณเริ่มโทษคนอื่น เขาหมายความว่า คุณยังคงอยู่ในกระบวนการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด จนกว่าคุณจะปฏิเสธหรือไม่ยอมรับมัน ตอนที่แอนรอนยักษ์ใหญ่ในแวดวงธุรกิจพลังงานล้มครืน และถูกโจมตีซ้ำจากวัฒนธรรมที่เชิดชูความจองหองของบริษัท เหตุการณ์นี้เป็นความผิดของใครกัน เจฟฟรีย์ สกิลลิง ซี อี โอ และหัวกะทิประจำบริษัทยืนกรานว่า มันไม่ใช่ความผิดของเขา แต่เป็นความผิดของสังคม เพราะพวกเขาไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่แอนรอนพยายามจะทำ แล้วผลการสืบสวนของกระทรวงยุติธรรม ที่พบว่าแอนรอนมีการฉ้อโกงครั้งมโหฬารล่ะ สกิลลิงบอกว่าเขากำลังโดนล่าแม่มด ในทางกลับกัน แจ็ค เวลส์ ซี อี โอ ผู้มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ มีปฏิกิริยาตอบสนองที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ต่อการที่ General Electric ทำผิดพลาดอย่างแสนสาหัส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก General Electric ซื้อ Kidder Peabody บริษัทวาณิชธนกิจแห่งหนึ่งใน Wall Street หลังจากเข้าซื้อกิจการได้ไม่นาน Kidder Peabody ก็เจอข่าวฉาวครั้งใหญ่ เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากข้อมูลวงใน ไม่กี่ปีต่อมาหายนะก็เกิดขึ้นอีกครั้ง โจเซฟ เจต นักค้าหุ้นได้ขายหุ้นปลอมจำนวนมาก เป็นเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ เพื่อที่ตัวเองจะได้โบนัสก้อนโต เวลส์โทรศัพท์หาผู้บริหารของ General Electric ทั้ง สิบสี่ คน เพื่อแจ้งข่าวร้ายและกล่าวขอโทษเป็นการส่วนตัวว่า ผมโทษตัวเองสำหรับหายนะครั้งนี้